ค่าโดดครับน่าจะเป็นเหล็กครับ ลองขุดดูครับนี่เรามาเปลี่ยน pinpoint ใหม่ละลองดูเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ pinpoint ตัวนี้มันจะแรงกว่าครับ คิดว่าเป็นเหล็กนะครับ แต่ค่าขึ้นเป็นโหมดเหรียญนะครับ จริงๆด้วยครับเป็นเหล็ก อย่างนี้เราไม่นิ่งนอนใจเราต้องขุดครับ ความชัวร์ ค่าค่าสวยครับ ขึ้นโหมดเหรียญครับขึ้นเจ็ดสิบกว่าเลยครับเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบเอ็ดสองค่าสวยครับน่าจะเป็นเหรียญครับคิดว่า เราเรามาดูกันครับว่ามันจะเป็นอะไร pinpoint เราก็ไม่ค่อยดีวันนี้ น่าจะแห้งแล้วครับ ใช้ตัวที่สองนะครับ ไหนล่ะ ค่าขึ้นเป็นเหรียญครับ เราไปดูใหม่ตรวจใหม่อีกรอบครับ ค่าอยู่ไม่ลึกครับ แต่เรายังไม่เจอครับผม ใจเย็นๆ เราต้องระเบิดหลุมแล้วครับ นี่ไงครับ ขึ้นค่าเป็นเหรียญแต่ไม่รู้อะไรเป็นไร เขียวๆเลยครับผมน่าจะเป็นสำริดเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกรอบนึงครับ พอจับดังครับ โอเคครับเดี๋ยว อ่ะเรามาสรุปงานวันนี้ครับเดิน สวน ครับสิ่งที่ได้ครับนี่ครับเป็นเศษทองเหลืองครับ แล้วน่าจะเนี่ยดูยังไม่ล้างครับน่าจะเป็นเหรียญรอห้าจปร สตางรูครับแหวนครับ เซอร์ไพรส์คือแหวนครับเนี่ยสำริดเลยครับเนื้อสำริดเลยครับแหวนเดี๋ยวไปล้างครับ ล้างแล้วผมเอามาให้ชมอีกรอบหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นกระดิ่งครับเนี่ย สมัยไหนไม่รู้ครับ นี่น่าจะเป็นแหวนครับเนี่ยแหวน เล็กๆเนี่ยอันเนี้ยไม่ทราบอะไรเป็นสำริดครับอันนี้น่าจะเป็นปอก ด้ามมีด ยาวๆครับสมัยรบครับเหลือแต่แค่นี้ครับ เป็นหินที่ที่ที่เครื่องจับมาได้นี่น่าจะเป็นกำไลครับ กำไลแขนมีเศษเหลือแค่นี้ครับ ที่เหลือหาไม่เจอสงสัยเครื่องผมไม่น่าจะถึงครับ อันนี้สำริดที่ขุดกันแล้วถ่ายไปครับ เหลือยังไม่ถ่ายอีกหลายเยอะครับนี่ ส่วนเซอร์ไพรส์นี่ครับของใช้เก่าครับเนี่ย เยอะเลยครับจอบเสียมผานไถแตกหัก โอ้ยังไม่เก็บอีกเยอะครับตะปูแปลกๆเนี่ย แปลกมากครับตะปูเนี่ย แต่ไม่ใช่สำริดถ้าสำริดผมเก็บกลับหมดเลยครับอันนี้เป็นเศษเหล็กครับผมเป็นเหล็กเก่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะจัดเรียงคลิปให้ดูนะครับผม ขอบคุณครับไปล้างมาให้ดูอีกทีครับผม